การกำจัดขยะมูลฝอย หญ้า หรือสิ่งอันไม่พึงประสงค์ ประชาชนหลายพื้นที่มักใช้เชื้อเพลิงจุดเผา เพราะเป็นวิธีที่ได้ผลเร็วและเสียค่าใช้จ่ายน้อย โดยเฉพาะเกษตรกรเมื่อหมดฤดูการเพาะปลูกแล้ว ก็จะเผาฟางข้าว ซังข้าว หรือเศษไม้ใบหญ้า เพื่อเตรียมการเพาะปลูกใหม่ในฤดูกาลต่อไป ซึ่งการกำจัดซากพืชหรือกำจัดขยะด้วยวิธีนี้ นอกจากจะทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนแล้วยังก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญต่อผู้ที่อาศัยระแวกใกล้เคียง รวมถึงอาจก่อให้เกิดเพลิงไหม้ ลุกลามไปยังพื้นที่โดยรอบจนเกิดความเสียหาย คุณผู้ชมคะการเผาขยะและหญ้าแห้งบนพื้นที่สาธารณะ นอกจากจะส่งผลกระทบกับประชาชนในระแวกใกล้เคียงแล้ว ยังเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยที่ควบคุมได้ยากด้วยนะคะ และบ่อยครั้งค่ะที่ควันจากการเผาไหม้ส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ใช้รถใช้ถนนทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงตามมาค่ะ นอกจากการเผาขยะภายในพื้นที่ส่วนบุคคลแล้ว บ่อยครั้งที่มีการลักลอบเผาตามแหล่งชุมชนและริมถนนทำให้เกิดกลุ่มควันที่ปกคลุมสองข้างทาง ไม่สามารถควบคุมปริมาณหมอกควันได้ ส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ใช้รถใช้ถนน อาจเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงตามมา และก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน นายสุภกิจโพประภาพันธ์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ชี้แจงถึงข้อควรปฏิบัติ หากผู้ใช้รถใช้ถนน ต้องขับขี่ไปบนเส้นทางที่มีควันไฟปกคลุมว่า ผู้ขับขี่ควรลดความเร็ว ใช้สัญญาณไฟฉุกเฉินและเปิดไฟตัดหมอก และหากมองไม่เห็นทาง ก็ควรจอดรถในที่ที่ปลอดภัยทันที
ประชาชนที่ขับรถ ใช้รถใช้ถนนนะครับเจอควันไฟนะครับหรือ ทำให้ทัศนวิสัยที่มองไม่ค่อยดีนักนะครับอาจจะมองไม่มีความชัดเจนนะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเห็นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการระมัดระวังนะครับสำหรับผู้ขับขี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การใช้สัญญาณไฟนะครับว่าอาจจะเปิดไฟหรี่แล้วก็ถ้าเกิดรถมีความพร้อมมีไฟตัดหมอกก็เปิดไฟตัดหมอกนะครับเพื่อที่จะได้มอง เห็นนะในการขับขี่รวมทั้งในเรื่องของการใช้ความเร็วก็เช่นกันนะครับถ้าเกิด เมื่อเห็น หมอกควันนะในบริเวณนั้นแล้วต้องขับขี่รถผ่านณจุดนั้นนะครับก็ต้องลดความเร็วและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิด มัน หมอกควันลงหนาแน่นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ชัดนะครับ ก็สมควรที่จะ จอดรถในที่ที่มีความเหมาะสมนะครับไม่ใช่จอดรถในจุดที่มองไม่เห็นเช่นกันนะครับมันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็หาที่จอดที่มีความเหมาะสมนะครับ
ในกรณีที่จำเป็นต้องเผาให้จัดเตรียมถังใส่น้ำไว้ใกล้กับบริเวณที่เผาหากไฟลุกลามจะได้ดับทันไม่ปล่อยให้ไฟมอดเองควรใช้น้ำราดให้ไฟดับสนิทหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยการไม่ทิ้งก้นบุหรี่ไม่ก่อกองไฟหรือเผาขยะใกล้กับบริเวณที่มีหญ้าแห้งและจัดทำแนวกันไฟบริเวณจุดที่เผาเพื่อป้องกันไฟลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง
ณปัจจุบันนี้ สภาพแวดล้อมมันก็เป็นใจนะครับในเรื่องของอากาศที่มีความแห้งนะครับแล้วก็อุณหภูมิมันค่อนข้างสูงนะไฟก็จะติดง่ายนะครับในส่วนตรงนี้ การที่จะ เผาก็ควรที่จะ ทำแนวกันไฟไว้นะครับในส่วนที่จำเป็นที่จะต้องเผานะครับในเรื่องของการเก็บ ในเรื่องของเชื้อเพลิงที่ติดไหม้ง่ายๆนะหรือเป็นใบไม้หรือ ในส่วนต่างๆเนี่ยเก็บไว้แล้วก็ทำลายซะแล้วอย่ามาเก็บกองไว้ในจุดที่มันสามารถที่จะเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ลุกลามไปนะครับแล้วรวมทั้งในเรื่องของการหาของป่านะครับก็อย่าไปใช้โดยวิธีเผานะครับหรือว่าในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเผาตอซังข้าวนะครับจริงๆในทางที่ถูกก็ควรที่จะ ไถกบหรือใช้น้ำยาสลาย ตอซังข้าวแล้วก็อาจจะถ้าเกิดจะเผาก็เผาได้แต่ต้องทำแนวกันไฟไว้ให้มันอยู่ในบริเวณที่ไม่ให้ลุกลามไปในส่วนอื่นๆนะครับ
ปิยะสวนเรืองถ่ายภาพ นิชชาเรืองเกตทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน